มากนะคะ คุณเอลซ่าที่มาให้ข้อมูลแล้วก็ให้ตุ๊กได้พูดเนาะเพราะว่าตุ๊กอะข้อมูลไม่ทันเพื่อนนะจ้ะ คือน้องตะวันนี่เอาข้อมูลไปแบบเต็มที่ แต่ตุ๊กอะไม่มีข้อมูลเพราะว่าตุ๊กทำงานกลางคืนแล้วก็นอนกลางวันจ้า มันก็เลยไม่มีข้อมูลมาก ต้องขอโทษขออภัยด้วย ก็ได้ข้อมูลจาก คุณเอลซ่าตุ๊กก็ นี่แหละกำลังเล่าให้ ยายดวงฟัง ยายดวงบอกว่าอีโมจิโอเคจ้า ไปดูเลยเด้อจ้ายายดวงเขาไปหาน้องเลยเขาไปหาคุณยศเลย เขียนคำว่าแค่ยศภูเขียวจ้า ใช่ไหมจ้าใช่จ้า จะเห็นน้องเนยนั่งร้องเพลงอยู่จ้าเดี๋ยวตุ๊กก็จะเข้าไปเหมือนกัน ตุ๊กลงไลฟ์สดตุ๊กก็จะเข้าไปเหมือนกัน คุณเอลซ่าขอบคุณมากๆนะคะสำหรับข้อมูล เพราะว่าตุ๊กมีข้อมูลน้อยนิดเหลือเกิน <laughs> คือมัวแต่นอนน่ะเนาะ ทำงานกลางคืนนี่มันยากจริงๆเลยที่จะไปดูไลฟ์สดเพื่อนๆตอนเช้าหรือตอนกลางวันน่ะ แค่ เขียนว่า ยศภูเขียว แต่เขาเป็นคุณยศนะจ๊ะเป็นแบบท่านท่านหมื่นท่านยศ <laughs> อุ๊ยเดี๋ยวพี่ยศจะโป้งตุ๊กไหมเนี่ยถ้าตุ๊กพูดถึงพี่ยศเดี๋ยวพี่ยศจะโป้งตุ๊กไหมเนี่ยเดี๋ยวโดนโป้ง เออ คุณเอลซ่าบอกว่าวันที่17 18เพิ่งยืนยันตอนเที่ยงนี้เองได้รับข่าวโอเคจ้า เพิ่งยืนยันตอนเที่ยงนะคะยายดวงวันที่17 18เดี๋ยวเราก็จะไปหาน้องไปติดตามน้องเพราะว่าเราอยู่เมืองนอกเราก็อยากดูอะไรแบบสนุกสนาน น้องก็สร้างความสุขความสนุกสนานให้เราเนาะ ก็ ยายดวงถ้าไปดูน้องแล้วถ้าเห็นน้องก็มีอะไรก็ เขียนแล้วก็ติเตือนน้องได้น้องรับฟังทุกอย่าง เนาะ แต่ตุ๊กก็ว่าไม่มีอะไรจะพูดแล้วแหละก็คือน้องคือ สุดยอดมากๆเหลือนิดเดียวแบบน้องเกร็งไปนิดนึงเดี๋ยว ก็ดี ก็เหมือนตุ๊กทำ YouTube อ่ะตุ๊กก็เกร็งเหมือนกันตุ๊กก็พูดไม่เก่งแต่ตอนนี้พูดเป็น ต่อยหอยเลยนะจ๊ะเอ้า คุณเอลซ่าบอกว่ายศภูเขียวมิวสิกชื่อช่องครับ จ้าคุณยายตุ๊กบอกคุณยายแล้วจ้าเดี๋ยวคุณยายก็ไปเยี่ยมคุณยายอยู่เมืองนอกเหมือนกัน ก็คงอยากดูอะไรแบบสนุกสนาน ร่าเริง เด็กน้อยคนหนึ่งนั่งร้องเพลงแบบ แล้วก็มีแบบ พี่คนหล่อๆคนหนึ่งนั่งแบบกระชั้นชิดอะไรอย่างงี้นะนั่งแบบเชียร์ คือเชียร์แบบติดแจเลยอะ บอสยศนี่คือแบบ ลูกรักนะ ต้องแบบ เชียร์ลูกเต็มที่ ดันลูกเต็มที่ วันนั้นเต้นแบบ โอ้ย โยกเสาโยกอะไรด้วยแบบ โอ้ย คือคุณยศนี่คือ คุณบอสนี่คือแบบ สุดยอดมากๆเลย คือเชียร์น้องเต็มที่ แล้วก็ดันน้องเต็มที่เลยเด้อจ้า ใช่จ้าคุณยาย ยศภูเขียว นั่นแหละ เดี๋ยวตุ๊กก็ได้บอกคุณยายไปแล้วเนาะ คุณยายดวง ตุ๊กก็ไปเยี่ยมบ้านคุณยายดวงมาแล้วเมื่อคืนนี่ ได้เพื่อนมาคนหนึ่ง ได้เพื่อนกลับมาคนหนึ่ง ดีใจมากๆเลย โอเคค่ะ ตุ๊กได้ 1 ชั่วโมงแล้วเนาะ คุณเอลซ่า ขอบคุณมากๆสำหรับการสนับสนุน ขอบคุณมากๆสำหรับข้อมูลที่เอามาให้ตุ๊กเนาะ ตุ๊กก็ได้แคปหน้าจอไว้แล้ว เดี๋ยวตุ๊กก็จะไปจดไว้ในตารางของตุ๊กเนาะ เดี๋ยวตุ๊กจะเข้าไปหาน้องเนย แล้วก็จะเข้าไปหาพี่ยศ ตอนนี้ตุ๊กกำลังมาร์กหน้าอยู่ค่ะ ตอนนี้เป็นผีเลยจ้า บายบาย คุณเอลซ่าบอกว่าบายบาย ยายดวง บายบายนะจ๊ะ เดี๋ยวตุ๊กจะเข้าไปหายายดวงในช่องพี่ยศด้วย เดี๋ยวเราเจอกันในช่องพี่ยศเด้อจ้า คุณเอลซ่า บายบายค่ะ รักๆ เลิฟๆ เด้อจ้า คุณยายดวง รักๆ เลิฟๆ จ้า เดี๋ยวตุ๊กเข้าไปหาเด้อจ้า ตุ๊กก็จะลงไลฟ์สดแล้ว อุ๊ย ฝนตก เอ้า ฝนจะตกแล้ว เดี๋ยวตุ๊กเข้าไปหาในไลฟ์สดของพี่ยศเด้อจ้า เจอกันในช่องพี่ยศนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากๆนะคะ กำลังใจที่ให้ตุ๊กมา